ครับมาพบกับอีกหนึ่งบทวิเคราะห์นะครับคู่ระหว่างอุบล
ครับ
UMT พบกับประจวบ PT ประจวบ
ครับ
ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆคือตอนออกสตาร์ทเนี่ยวันนี้ PT ประจวบมาด้วยความมั่นใจเต็มกระเป๋าเลยเพราะว่าเกมแรกเนี่ยพลิกสถานการณ์ชนะโปลิศเทโร
อ่า ที่ เหลือ10คนด้วยแล้วก็ยังชนะได้นะครับแต่ว่าเกมนี้ก็ถือว่ามาดีก่อนนำก่อน
ใช่ ใช่ นำก่อนจากอมรธรรมนาม
ครับ
นะครับก็ยิง2ประตูติดต่อกันใน2 week เลยนะสำหรับอมรนะครับถือว่าเป็นคนที่ออกสตาร์ทฤดูกาล
ครับผม
2018 ได้ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยด้วยการที่ อุบล UMT เนี่ยครึ่งแรกเนี่ย มาได้ประตูตีเสมอทันควัน
ครับผม
ก่อนหมดครึ่งแรกแป๊บเดียวก็คือลูกดีดของวิชัยทาทอง
คือเป็น ลูกสำคัญมากเพราะว่ากลับมาครึ่งหลังเนี่ย
ใช่ เล่นง่าย
สกอร์เท่ากันแล้วก็ตามสเต็ปเจ้าบ้านต้องบุก
ใช่ ใช่แล้วมันก็ทำให้เกมรุกไหลลื่นนะครับได้ประตูเพิ่มจากโรดิโก้แล้วก็ประตูปิดท้ายจากปิยชาติถาวพันธ์ซึ่งประตู
ครับ ครับ
3-1 เนี่ยเป็นประตูที่ถ้าจะปิดประตูให้ประจวบเนี่ยกลับมาจากเกมกลับมาสู่เกมเนี่ยได้เลยก็คือทำให้คู่แข่งเนี่ยไม่สามารถกลับมาที่จะลุ้นเบียดแบ่งแต้มแล้ว
ครับผม
นะครับแล้วอุบลเนี่ยก็ต้องบอกว่าเกมนี้พอชนะปุ๊บ ก็เป็นคล้ายๆราชบุรีที่แพ้มาในเกมแรกและเกมที่2ก็กลับมาเก็บ3 คะแนนได้
อ่า ครับจริงๆอุบลเนี่ยเกมแรกเขาก็ไม่ได้แย่
ไม่ได้แย่ใช่
เขาโดนยิงกันที90
ใช่เกือบเสมอราชนาวีแล้ว
แต่ว่า ก็กลับมาเกมในบ้านคืนนี้ก็แก้ตัวได้ดี
เท่ากับว่าโค้ชเนี่ยเห็นแล้วว่าจุดอ่อนจุดแข็งคืออะไรแล้วมีการปรับแก้เกมได้ดีกว่าขณะที่โค้ชวังเนี่ยของ PT ประจวบเนี่ยยังมีผู้เล่นคนที่12
ครับ
13 14เนี่ยลงไปแล้วยังทดแทนกันไม่ได้นะก็ทำให้เกมนี้แพ้ไปแล้วก็เป็น3แต้มของอุบล
อ่า
UMT ครับ